สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องแกะจะมาสอนทำฉายาลับผู้รักความสงบนะคะ ฉายานี้ไม่มีเขียนไว้ในภารกิจไหนเลยนะคะ เป็นฉายาที่ลับมากๆเลยค่ะ วิธีทำจะเป็นยังไงนั้น มาดูตามในคลิปของน้องแกะได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่น ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบน้องแกะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแกะด้วยนะคะ พร้อมแล้วมารับชมวิธีทำกันได้เลย เพื่อนๆต้องไปที่โหมดย่อยของนะคะ จากนั้นก็ทำการย่อยอาวุธทั้งหมด สิบ ชิ้น โดยห้ามย่อยของอย่างอื่นเลยนอกจากอาวุธนะคะ เมื่อทำสำเร็จแล้ว เราก็จะเคลียร์ภารกิจโลกที่ไร้อาวุธนะคะ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ฉายาลับสุดเท่ที่ชื่อว่า ผู้รักความสงบกันแล้วค่ะ เย้ ทำไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูได้นะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย